ขอต้อนรับกลับสู่ช่วง Inspire ค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามีประติมากรรมสุดพิเศษมานำเสนอค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเรามักจะเห็นประติมากรรมเนี่ยสร้างขึ้นจากปูน ซีเมนต์เหล็กหรือบรอนซ์ น้อยนักนะคะที่จะเห็นสร้างขึ้นจากแก้ว แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญค่ะ ซึ่งเป็นศิลปินซึ่งสามารถสร้างแก้วออกมาได้อย่างงดงามมากค่ะ จนได้ชื่อว่าเป็น Master of Glass เลยล่ะค่ะ ขอต้อนรับคุณ jirawatn Chavanatit นะคะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ ตัวจริงแหละนะสำหรับประติมากรรมระดับโลกนะคนที่สร้างสรรค์คือคนนี้เลย
ค่ะ
เป็นคนไทยหนึ่งเดียวนะคะ ที่ตอนนี้สร้างสรรค์งานแบบนี้ ฉะนั้นแล้วตอนนี้ผ่านมาระยะเวลา
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีได้หรือยังคะ
ได้แล้วครับยี่สิบห้าปีแล้วครับ
ค่ะคือบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบไม่รู้จักชื่อคุณจิรวัฒน์นะคะ
ครับ
แต่ดิฉันเชื่อว่าเนี่ยจะมีคนได้เห็นผลงานของคุณจิรวัฒน์ไม่น้อยเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราขึ้นภาพให้ดูก็จะร้องออกกันเลยทีเดียว แต่ว่าก่อนหน้าก่อนที่เราจะคุยกันเนี่ยเราอยากจะทราบว่าความเป็นมาทำไมคุณจิรวัฒน์ถึงได้สนใจแก้วแล้วก็สร้างศิลปะแก้วขึ้นมาคะ
ก็มีความรู้สึกว่าคือตัวผมเองเนี่ยจริงๆแล้วเรียนด้านจิตรกรรมครับ
ค่ะ
เป็นภาพวาดสีน้ำมันนะครับจบจบด้านด้านนี้มาแต่ว่า มีอยู่ปีหนึ่งในการทำงานนะครับได้ได้ไปที่ประเทศอิตาลีแล้วก็ได้ไปพบปะ เห็นพวกแก้วสีของมูราโน่ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วรู้สึกประทับใจ ก็ก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ
ทำให้เราขนขวายกระตือรือร้นที่จะไปศึกษา แล้วก็เรียน เรื่องการทำแก้วเพิ่มเติม
อืม
จนจนได้มีโอกาสกลับมาทำสตูดิโอของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ก็ ปีนี้ก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีแล้ว
เราต้องใช้เวลาเรียนที่อยู่ที่อิตาลีนานไหมคะตอนนั้น
ก็จริงๆแล้วก็คือเป็นเหมือนเป็นคอร์สไปเนื่องจากเขาไม่ได้มีการเรียนการสอนโดยตรงครับ
ค่ะ
เหมือนแอบไปเรียนกับ technician เขาอะไร
อืม
งั้นแล้วก็ไปดูเดินดูตามสตูดิโอต่างๆแล้วก็หาข้อมูล หาซื้อวัตถุดิบกลับมาเพื่อทดลองทำเองครับ
ค่ะ
ก็ เนื่องจากเราไม่ได้มีรู้ความรู้พื้นฐานมันก็เหมือนก็ลองลองผิดลองถูกนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังลองผิดลองถูกอยู่นะครับ
คืออันเนี้ยฟังแล้วรู้สึกเป็นข้อดีอยู่อย่างนะคะ ศิลปินบางคน ก็หลายๆคนที่อาจจะเป็นศิลปินที่เหมือนเราเองเนี่ยเราสร้างสรรค์เองเรามีความรู้สึกว่าเออเนอะมันต้องผ่านการลองผิดลองถูกมาก่อน
ครับ
มันถึงจะออกมาเป็นงานศิลป์อย่างแท้จริง
ค่ะ
ครับ
อันนี้ชื่นชอบมาก แล้วที่สำคัญที่สุดเมื่อก่อน แอบทราบมาว่าทำเป็นชิ้นเล็กๆก่อนใช่ไหมคะเป็นอะไรอะคะยังไง
ครับ ก็จริงๆก็เริ่มต้นจากคือทำเป็นนาฬิกากรอบรูปพอดี ได้มีโอกาสให้ดีไซน์ที่ของญี่ปุ่นนะฮะห้างทาคาชิมายะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเหมือนของที่ระลึกครับแต่ว่าคือ เนื่องจากลักษณะของดีไซน์ของเราเนี่ย เป็นเป็นในรูปแบบของมูราโน่เป็นเป็นแก้วสี ก็ มีลูกค้าให้ความสนใจอยู่มากเราก็ทำเรื่องพวกนี้อยู่หลายปีเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะมาค้นพบเทคนิคในการที่แบบซ้อนชั้นอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะช่วยเล่าถึงเทคนิคอันนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เทคนิคอันนี้ก็คือนำนำกระจกมา ตัดคลิป ทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับแล้วก็ เอ่อนำมาซ้อนกันเรียกว่าเทคนิคเรียกว่า
ค่ะ
stack glass นะครับ
ค่ะ
ครับก็ก็เป็นพื้นฐานจนได้มาทำอะไร เป็นเรื่องใหญ่ๆจนทุกวันนี้ครับครับ
ค่ะ
มีข้อสงสัยอยู่นิดนึง การนำแก้วมาซ้อนซ้อนกัน สิ่งหนึ่งที่เราสงสัยก็คือว่า
ค่ะ
แล้วตัวที่ประกอบด้วยกันล่ะ คือที่เป็นตัวเชื่อมสำคัญ
ตัวเชื่อมแก้ว
คืออาจจะเป็นกาวตัวเนี้ยค่ะ
ครับครับ
มันคืออะไรยังไง
อันนี้เขาเขาเขาเรียกภาษาเทคนิคว่าเรียกว่ากาว ยู วี อะครับ กาวตัวนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษคือใส แล้วก็ จะแข็งตัวทำปฏิกิริยากับแสงอุลตราไวโอเลตนะครับ ทำให้มีความแข็งแล้วก็ มีความคงทนนะครับทำให้งานที่เราติดเนี่ยกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับครับ
อย่างประติมากรรมที่
ค่ะ
เราทราบมาก่อนหน้านี้นะคะก็คือว่าเจดีย์แก้ว
ครับ
อันนั้นก็มีเทคนิค เยอะอยู่เหมือนกัน
ครับ
มีเทคนิคอะไรบ้างคะ
ครับ เอ่อก็ก็เป็นเทคนิคของ stack glass เนี่ยครับเพียงแต่ว่าเรา เป็นงานชิ้นใหญ่แล้วก็ เป็นความท้าทายครับเพราะว่างานนี้เราได้ทำทั้งเป็นทั้งประติมากรรมแล้วก็เป็นทั้งสถาปัตยกรรมครับแล้วก็
อืม
เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้กับพุทธศาสนา
ค่ะ
ครับ
คือเจดีย์องค์นั้นนี่คือเป็นองค์ใหญ่เลยนะคะมีความมีความสูงประมาณเท่าไหร่คะ
ครับสูง แปดเมตรครับ
โอ้โหแปดเมตรเลย
แล้วที่สำคัญต้องอยู่เป็นร้อยปี
ค่ะอืม
ครับ ฉะนั้นก็มี
โจทย์นี้โจทย์นี้สุดยอดมากหินเหมือนกัน
ครับผมครับครับ
ต้องใช้เวลาสร้างสรรค์ขึ้นกี่เดือนนะคะ
อันนี้ใช้ระยะเวลาประมาณสามปีครับ
โอ้โหดิฉันถามน้อยไปนะคะเป็นหลักเดือน
<laughs> จริงๆมันต้องเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการดีไซน์ด้วยใช่ไหมคะ
สามปีค่ะ อืมค่ะ
ครับตั้งกระบวนการดีไซน์ครับครับ
ดีไซน์ออกมาตอนนั้นคิดยังไงแรงบันดาลใจยังไงถึงได้ออกมาเป็นลักษณะรูปทรงแบบนั้นคะ
อ๋อส่วนองค์เจดีย์แก้วเนี่ย เป็นเป็นการจำลองเจดีย์ มหาราชมงคลของหลวงพ่อสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ ครับผู้ปฏิบัติหน้าที่พระสังฆราช นะครับ
ค่ะ
เอ่อก็ก็ท่านได้มีดำริให้ ผมมา ออกแบบแล้วก็สร้างครับ องค์องค์เจดีย์เนี่ยคงไม่ยากเพราะว่าทำตามรูปแบบขององค์เจดีย์องค์ใหญ่ ที่ที่ที่มีอยู่แล้วแต่ส่วนที่ยากที่เราเพิ่มเติมเข้าไปคือคงเป็นเรื่องของพญานาคมากกว่า
อ๋อค่ะที่ล้อมเจดีย์
เพราะว่า
ใช
อยู่
ที่ล้อมเจ่ดีย์เพราะเพราะว่าในอดีตเนี่ยไม่เคยมีใครนำพญานาคเนี่ยมาอยู่ใต้ฐานเจดีย์ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นแต่มีแต่ยักษ์
ค่ะ
ตรงบันได
ครับ
อะไรอย่างนี้
อืมค่ะ
ฮะพญานาคก็อยู่แค่บันไดแต่ไม่มีโอกาสได้ไปถึง
ใช่ ใช่
องค์เจดีย์เราก็เลยถือโอกาสว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีมาก่อน
อืม
หนึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีมาก่อนสองปกติเนี่ยที่เราเห็นก็จะมีแต่ลักยักษ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ครุฑนะครับที่เราเคยเห็นกันเนี่ยแล้วก็ช้าง
จริง
จะอยู่ล้อมเจดีย์ไม่เคยมีใครพูดถึงพญานาคเลย
พญานาค
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ คือพญานาคเนี่ยก็รับใช้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามาตลอด แล้วแล้วทำไมในในเมื่อมีโอกาสที่จะได้ถวายการอารักขาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเองเนี่ย ทำไมโอกาสมันใกล้ชิดอย่างเงี้ย
ถึงยังไม่ไม่
พญานาค
ทำไมเราไม่ลองทำดู
ใช่ครับ
นี่คือคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณคุณวัดสังเกตอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็ก็เป็นสิ่งที่เป็นคำถามมาตลอดเพราะว่าแต่ก่อนเราก็มีโอกาสได้เดินชอบชอบไปวัดครับก็ไปดูสถาปัตยกรรม
อ๋อค่ะ ค่ะ
ไปดูสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ศิลปะของทางเหนือ ก็จะสังเกตมาตลอดว่าเอ๊ะทำไมไม่มี ก็ก็เลยมีโอกาสแล้วก็ที่เนี่ยเป็นวัดปากน้ำก็ก็เป็นชื่อเกี่ยวกับน้ำเราก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ด้วยแรงบันดาลใจเรื่องเหตุผลอะไรต่างๆก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันมันน่าจะลองทำนะครับ
ถือว่าเป็น masterpiece เลยได้ไหมคะ
ก็สำหรับผม
ก็น่าจะระดับสุดยอดเลยนะคะ
ก็ก็ก็ถือว่าเป็นเป็น เราก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำมาก่อน
ค่ะ
แล้วมีความรู้สึกว่ามันก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายเพราะว่าอย่างพญานาคเนี่ยก็จะมีรูปแบบไม่เหมือนพญานาคทั่วไป
ค่ะ
พญานาคส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็นการเลื้อยหรือ
จริง
ค่ะ
การขดใช่ไหมครับแต่พญานาคเนี่ย เราได้เอาส่วนของเอ่อสิงห์ที่ทางเหนือครับที่ยืนอยู่หน้า ประตูวัดอะไรเงี้ย
ค่ะ
มาผสมกับรูปร่างของพญานาคเพื่อให้พญานาคมีความองอาจ
อืม
แข็งแรงพอที่จะค้ำ พระบรมสารีริกธาตุพระองค์พระเจดีย์ได้
อืม
ก็เลยเป็นรูปแบบของสิงห์มาผสมกับพญานาค
ผสมกับหน้าค่ะ
เลยเป็นรูปร่างแบบนี้ขึ้นมาครับครับ
อืมค่ะ
อยากรู้สามปีนี้ทีมงานต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
ครับ
มีทีมงานจริงๆอยู่กี่คนคะ
อ๋อสิบกว่าคนครับ
สิบกว่าคนค่ะ
ครับครับ
น้อยนะคะดิฉันว่า
น้อยมาก
ค่ะ
ก็ทำทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันนั้นคือถือว่าในช่วงนั้นที่ทำไม่รับงานอื่นเลยหรือเปล่าหรือยังไงคะ
ครับ ก็ไม่ได้รับงานอื่นครับครับ
อ๋อทุ่มเทเต็มที่เพื่อ masterpiece ชิ้นนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ ครับ
ค่ะอยากทราบว่าคืองานถ้าสมมติเอ่อนอกจากงานในเชิงที่เป็นลักษณะของศาสนาอย่างเงี้ยค่ะปกติแล้วงานของคุณวัดเนี่ยคือมีการเล่าเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ่อยๆครั้งไหมคะ
ถือ
ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่งานผมมันจะ modern นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้การที่มามาทำเรื่องพญานาคหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็ก็มีสาเหตุของการทำเหมือนกันเพราะว่า คือเราแต่ก่อนเนี่ยเวลาคนเห็นงานเราเนี่ยก็จะนึกฝรั่งทำ
อืมค่ะ
นะครับ มันก็จะได้มีเอกลักษณ์อะไรที่มันชัดเจนครับหรือว่าเขารู้ว่าคนไทยออกแบบก็จะนึกว่าไปก๊อปปี้ฝรั่งมา คงทำนองนั้น
อันนี้ยอมไม่ได้
ครับครับ
อันนี้ยอมไม่ได้
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะในฐานะที่เรา
เป็นคนไทย
คิดว่าเป็นคนไทยเราก็เลยว่าเอ๊ะเราน่าจะทำอะไรเพื่อ
ค่ะ
เออความเป็นไทยบ้างก็ก็เลยมีโอกาสเออพอดีได้พูดคุยกับคุณวิกเตอร์สุขเสรีครับ
ค่ะ
เออ ผู้จัดการ ทั่วไปของโรงแรมดุสิตธานี ก็อยากทำได้มีโอกาสออกแบบให้กับทางโรงแรมดุสิตธานีนะครับ
ค่ะ
ก็เลยช่วงนั้นมี นิทรรศการศิลปะ ได้มีโอกาสได้ทำเป็นครั้งแรกก็เลย ออกดีไซน์ที่เป็นพญานาคออกมาเป็นประติมากรรมเจ็ดชิ้นนะครับครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็ได้มีโอกาสให้ เอ่อชาวต่างประเทศแล้วแขกที่พักโรงแรมได้มีโอกาสได้พบเห็น ก็ ทำให้รู้ว่าเออทุกคนก็รู้ว่าเนี่ยคือเราคนไทยละ
งานของคนไทย
ค่ะ
นี่คือคนไทยละนี่คือแก้ว สิ่งที่เริ่มต้นของความเป็นแก้วของคนไทยอ่ะ
อืมค่ะ
ก็ก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มีโอกาสทำอย่างนั้นครับ
ค่ะ นอกจากนั้นแล้วดิฉันรู้สึกว่างานของคุณจิรวัฒน์เนี่ยคือใช้วัสดุที่แข็งนะคะแต่ว่ามีความพลิ้วไหวมากเลย
จริง อันนี้จริงค่ะขอ confirm นะคะคุณผู้ชมคะและที่สำคัญเมื่อกี้แอบพูดถึงเรื่องของความ modern เนาะ
ค่ะ
กับความเป็นไทยจริงๆโจทย์ทั้งสองโจทย์คุณผู้ชมคะเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างหินแล้วก็ยากแตกต่างกันมากทีเดียวอยากรู้ว่า การที่จะทำงานสองอย่างนี้ได้ความคิดมันแตกต่างยังไงคะ
เออผมผมว่า เรา การเรียนของเราอะครับการที่เรามีประสบการณ์ได้พบเห็นสิ่งต่างๆในสังคมหรืออะไรเงี้ยครับเราได้หยิบยกบางเรื่องเข้ามาทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็น modern ไม่ว่าจะเป็นไทย เดี๋ยวนี้มันจะมีผสมกันเราก็เป็นคนไทยในขนาด ที่เรา เห็นเทคโนโลยีวัฒนธรรมอะไรที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยเราก็เห็นสิ่งนั้นเราผสมผสานได้ครับ
ค่ะนอกจากตัวเทคนิคการ stack glass ซึ่งถือว่าเป็น signature แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
คุณวัดยังทำ
หลอม
หลอมใช่ไหมคะ
ครับครับ
ซึ่งคุณหญิงชอบมากที่หลอมขึ้นเป็นดอกบัวใช่ไหมคะซึ่ง่
ใช
อืม
อัน
เห็น
ครับ
นี้ชอบจริง
แล้วแบบโอ้โหวิจิตรประณีตมาก
ครับครับก็ก็มีทั้งหลอมมีทั้งเป่านะครับแล้วก็มีการที่เรียกว่าสแต็กครับก็มัน ถ้าถ้าในอิตาลีเนี่ย ทุกเรื่องที่เราพูดถึงเนี่ยมันเป็นแต่ละโรงงานเลยนะครับแต่ที่
คือแยกชัดเจน
แยกชัดเจน
อ๋อค่ะ
แต่แต่ที่เราทำเนี่ย มันมีทุกเทคโนโลยีอยู่ในที่เดียวครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันครับ
นี่แหละจุดเด่นของคนไทย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือเหมือนเราพยายามจะแบบไปให้ไกลว่าเรามีศักยภาพด้านไหนบ้างพยายามขยายศักยภาพใช่ไหมคะ
เรียนให้รู้พื้นฐานทุกอย่างให้เข้าใจก่อน
อืมค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยพอเรียนรู้พื้นฐานให้เข้าใจแล้วเนี่ยเราก็ดัดแปลงหรือคิดไปอะไรก็ได้แล้ว ครับ
ค่ะแล้วถึงทุกวันนี้คุณจิรวัฒน์เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ด้านแก้วให้กับทีมงานโดยตรงเลยหรือเปล่าคะ
ครับผม
อืม
อันนี้คุณผู้ชมคะเป็นความอยากรู้ส่วนตัวนะคะคุณผู้ชมก็คือว่าในหนึ่งปีค่ะ หนึ่งปีนะคะอยากรู้ว่าผลงานที่ออกมาจากทางทีมงานคุณจิรวัฒน์หรือตัวคุณจิรวัฒน์เองมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
ไม่น่าจะเกินสิบชิ้นหรอกครับ
ไม่เกินสิบชิ้น
ครับครับครับ
คุณผู้ชมคะงานคุณภาพ
ใหญ่บ้างเล็กบ้างครับ
งานคุณภาพละเอียด
ใช่ก็ต้องใช้ระยะเวลานานค่ะแต่ละชิ้นนี่ตกประมาณ
ค่ะ
สามถึงสี่ เดือนได้ไหมคะ
ประมาณนั้นครับครับเราก็เลือกเฉพาะ ลูกค้าที่ อะไรอะ อยาก ได้สิ่งที่เราคิดจริงๆนะครับได้ได้พูดคุยได้ทำความเข้าใจกันก่อนเพราะว่า มันต้องเป็นความการทำงานร่วมกันระหว่างเรากับลูกค้าที่สนใจแล้วก็รักที่จะทำงานอย่างนี้จริงๆครับ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเรามีความสนใจแล้วอยากที่จะเป็นศิลปินแบบคุณจิรวัฒน์แล้วสิ่งที่เป็นพื้นฐานหลักๆเลยนะคะที่คุณจิรวัฒน์มองนอกจากความรักแล้วคืออะไรคะ
ครับ ก็ต้องมีความรักแล้วก็ต้องมีความเป็น เอ่อการใส่ใจอะครับเพราะรักอย่างเดียวไม่ได้
ใช
ก็ต้องใส่ใจที่ศึกษาใส่ใจที่จะทำแล้วก็มุ่งมั่นพอสมควรที่จะมีทิศทางของตัวเองครับ
่
การเรียนรู้จากคนอื่น เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นแหละเราก็ต้องเรียนรู้ว่าใครก็ทำอะไรมาบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องมีความเป็นตัวเองนะครับมันถึงจะชัดเจนฉะนั้นเนี่ยเราจะภูมิใจกับสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำ มันรักอย่างเดียวไม่ได้สุดท้ายแล้วเวลาทำงานเราก็ต้องมีความภูมิใจในตัวของตัวเองนะครับครับ
ที่สำคัญนะคุณผู้ชมคะก็คือว่าอย่าลืมนะคะว่าเราคือคนไทยค่ะการจะสร้างสรรค์งานอะไรก็แล้วแต่นะคะลองหยิบมาเป็นเหมือน signature ของเราเองในแบบฉบับของเราเพื่อที่จะประกาศให้กับชาวโลกรู้ค่ะว่านี่คือศิลปินของคนไทยแหละเป็นคนทำนะคะก็จะทำให้นะคะต่างชาติหันมาสนใจประเทศไทยมากยิ่งขึ้นและสร้างเศรษฐกิจอีกมากมายขึ้นมาในประเทศไทยด้วยค่ะในวันนี้นะคะถือว่า Metro Moment ในช่วงนี้ค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆนะคะก็คือคุณวัชรวัฒน์ขอบคุณค่
ครับครับ
ขอบคุณมาก
ะ
ครับ
ค่ะ
พบกับนะคะในช่วงหน้าค่ะช่วงแฟชั่นรีเฟล็กกันค่ะ